อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรารอคอยนะคะในระยะเวลาเก้าเดือนนะคะที่ อืมพวกเราเนี่ยนะคะดำเนินการเรื่องเชื่อมจิต นะคะใครยังจำได้นะคะตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะที่อ้อออกมาทำเรื่องนี้ นะคะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเราออกมาเรื่องเด็กอ้อโฟกัสเรื่องเด็กก่อนเลยว่า นะคะผู้ใหญ่เนี่ยเอาเด็กมาหาผลประโยชน์หรือไม่ นะคะเอาเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์หรือไม่ณตอนนี้แม่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เอาลูกมาแสวงหาผลประโยชน์ คือ เขาตีความในเรื่องของ กฎหมายยังไงอ้อไม่ทราบนะ นะคะแต่ณวันนี้ศาลตัดสินแล้ว นะคะของพม.เนาะซึ่ง เป็นผลบวกแบบ บวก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 นะคะ อ่าอ้ออาจจะพูดได้ในในบางบาง เขาเรียกว่าอะไรในในบางจุด หรือใน เอ่อหัวข้อนิดๆหน่อยๆนะคะบางอย่างอ้อไม่ลงลึกไปถึงเนื้อหารายละเอียดที่มาจาก ศาลท่านมากเกินไปเพราะว่าอ่าเป็นคำสั่งศาลนะคะซึ่งบางอย่างเราก็ไม่อาจที่จะก้าวล่วงได้ทั้งหมด นะคะแต่เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าการที่พ่อแม่ผู้ใหญ่นะคะเอาเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่าแสวงหายังไงเอาเด็กมาโฆษณาซึ่งมันผิดกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ มันผิดอยู่แล้ว อ่าการที่คุณเอาลูกคุณออกมาทำแบบนี้เนี่ยนะคะ หนึ่งเลยที่ออกมาทำคือเรื่องเด็กสองเลยศาสนาที่ถูกบิดเบือนไปจากพ่อและแม่ นะคะจากผู้ใหญ่ที่กำลังเอามาเติมเติมเติมให้กับเด็กคนหนึ่ง ในการถ่ายทอดออกมาและมีผลประโยชน์เข้ามาต่อไม่ได้เข้าแม่พ่อแม่โดยตรงนะคะ อ่าไม่ได้เข้าพ่อแม่โดยตรงแต่คุณอย่าลืมว่ามัน มันก็เชื่อมโยงกันไงนะคะเขาไม่ได้หมายความว่า เอ่อศาลท่านไม่ได้หมายความว่า เอ่อ ผลประโยชน์เนี่ยจะเป็นแต่พ่อแม่ที่ได้รับนะคะ อ่าแต่คุณเป็นผู้ปกครองเนี่ย คุณยังไม่สามารถที่จะ ดูแลเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาลูกไปทำ แสวงหาผลประโยชน์และนำเงินเข้าไปสู่บัญชีของใครอ่ะ ถูกไหมคะคุณเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคุณต้องปกป้อง ดูแลเขาไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเอาลูกตัวเองไปแสวงหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋า หรืออะไรก็ตามแต่ที่มีเงินเข้ามา ถูกไหมคะอ้อพูดถูกไหมฉะนั้นเองเนี่ยแม่เขาอาจจะตีความอะไรผิดเรื่องของเขาแต่ในมุมของกฎหมายเนี่ยนะคะคุณเป็นพ่อแม่คุณเป็นผู้ปกครอง ถูกไหมคะฉะนั้นเองเนี่ย คุณก็ต้องดูแล ไม่ให้ ใครนะคะผู้ใดนำลูกตัวเองไปแสวงหาผลประโยชน์ นะคะ อ่า ศาลมีคำสั่งนะคะ คำตามคำร้องของพม.และยืนยันให้พ่อแม่เด็กเนี่ยนำเด็กไปตรวจภายในสิบห้าวันหลังจากที่ศาลตัดสิน นะคะและศาลเนี่ย ให้ตรวจ นะ จะเข้าใจจะอธิบายเข้าใจนะว่าไม่ใช่หกเดือนนะคะไม่ใช่คำสั่งนี้มีอายุหกเดือนไม่ใช่ค่ะ นะคะศาลมีคำสั่งนะคะจนกว่าเด็กจะบรรลุนิติภาวะห้ามให้พ่อแม่นะคะนำเด็กมาทำกิจกรรมไลฟ์สด เกี่ยวกับการเชื่อมจิตเผยแพร่คำสอนทางพุทธศาสนาอันเป็นการบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนจากหลักทางพระพุทธศาสนาและไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎก ห้ามใช้สื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กในการดำเนินกิจกรรมเชื่อมจิตไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายนะคะภาพถ่ายนะรวมถึงภาพเคลื่อนไหวและหรือสื่ออื่นๆนะคะที่เป็นการยืนยันตัวตนของเด็ก ออกคำสั่งกำหนดมาตรการหรือวิธีการเพื่อเป็นการคุ้มครองกับพม.เนื่องจากพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอำนาจอยู่แล้ว เนื่องจากได้รับการแต่งตั้งจากรัฐมนตรีโดยไม่ต้องรอให้ศาลสั่งในการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก หากผู้ปกครองไม่ปฏิบัติตามจะถูกจำคุกทันที และให้แพทย์รายงานต่อศาลให้ทราบด้วยในการตรวจเด็ก คำว่าหกเดือนเนี่ยภายในหกเดือนนี้ให้ตรวจถึงสองครั้ง แต่การจะนำเด็กมาเผยเอานำเด็กมาสู่สาธารณชนหรือสู่สื่อต่างๆเนี่ยตามคำสั่งศาลคือจนกว่าเขาจะบรรลุนิติภาวะ ไม่ใช่ว่ามีกรอบแค่หกเดือนค่ะคุณแม่ เห็นไหมคะ คุณยังดันทุรัง ยังอีกนะ อีพวกแอดมินนี่ยังอีกนะ บอกว่าหลังจากหกเดือนเราจะปรับรูปแบบใหม่ อืม ท้าทายจริงๆแม่คะ แม่จะฟังแอดมินมากจนเกินไป ฟังนักกฎหมายของแม่มากจนเกินไปให้ดันทุรังจัดกันต่อแต่คนที่จะติดคุกคือพ่อกับแม่นะ ไม่ใช่แอดมินที่เขียนสคริปต์ให้คุณแม่นั่งแพร่ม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 
เอามะพร้าวเค้กเปล่าวะ
ในคุกไม่มีโทรศัพท์ให้ไลฟ์นะคะคุณแม่ ใจเย็นๆ หยุดซะ ถ้าอยากจะพาลูกไปปฏิบัติธรรมไปเป็นครอบครัวตัวเองไปนั่งสมาธินู่นล่ะค่ะที่วัดที่วา พาลูกไปเรียนหนังสือให้เขาได้เข้าสู่กระบวนการสังคมของเขา
เพราะว่า จริง
นี่คุณยังจะละเมิดอำนาจศาลนะยังเอารูปลูกตัวเองลงแถลงการบ้าบอคอแตกอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย อะไรของคุณ หลังจากนั้นประมาณเที่ยงเขาออกแถลงการในเพจนิรมิตเทวาจุติโดยนำรูปของเด็กลงด้วยไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย ตามที่ศาลได้มีคำสั่งห้ามพ่อแม่แสวงหาผลประโยชน์จากน้อง โดยห้ามนำไปทำกิจกรรมเชื่อมจิตหรือเผยแพร่คำสอนในสถานที่ต่างๆหรือสังคมออนไลน์ เพื่อปฏิบัติตามคำสั่งศาลจึงขอประกาศว่าในการทำกิจกรรมต่างๆของน้องเพื่อการเจริญปัญญาตามแนวทางแห่งองค์พุทธะ ขอประกาศว่าพ่อและแม่ของน้องไม่รับค่าวิทยากร
คือ เออแล้วแบบแฮชาร์ก็
ซึ่งก่อนหน้านี้ประกาศชัดเจนว่าไม่รับค่าวิทยากรอยู่แล้ว และผลประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบในส่วนของการที่พ่อแม่น้องร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมกับลุงหมอนั้นพ่อกับแม่ของน้องจะยังไม่ขายที่ดินส่วนที่เหลือให้กับสายธรรมแห่งองค์พุทธะ เพื่อตัดข้อครหา เรื่องการ เรื่องการหาผลประโยชน์จากน้องในเรื่องที่ดินสร้างสถานปฏิบัติธรรมคำสั่งศาลนี้มีผลหกเดือนถัดจากที่ถือถัดจากนี้ถือเป็นอันสิ้นสุดคำสั่ง หลังจากนี้อีกหกเดือนจะพบกับรูปแบบการเจริญธรรมเจริญปัญญาตามแนวทางแห่งองค์พุทธะเพื่อยกระดับจิต ให้ อะไรเนี่ย ให้ขาวรอบยิ่งขึ้นต่อไปที่เขาพิมพ์มาอย่างนี้นะอะไร
แบบโพสไวมากคือ
อ้อรู้เลยข้อความเนี้ยใครเป็นคนคิด
ขาดูไม่ขนาดอย่างเงี้ยแต่แบบแฮ
แอดมินคนไหนเป็นคนคิด
ไวมากแล้วก็ แฮอิวก็โดนโดนสองอัน
นี่คุณยังดื้อนะ คุณไปตีความว่าศาลมีคำสั่งแค่หกเดือนไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ จนกว่าเด็กจะบรรลุนิติภาวะนะคะ
ดีนะ
แล้วไม่ได้เกี่ยวเลยแม่ไม่รับค่าวิทยากรไม่เกี่ยวค่ะเขาสั่งห้ามพวกคุณเอาเด็กออกมา
อ้าว
นะแปลว่าสิ่งที่คำสั่งศาลเนี่ยคุณทำผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ มันผิดกฎหมายตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ คุณยังจะมาละเมิดอีกเหรอ และตอนนี้น้องต้องไปพบแพทย์ นะคะภายในหกเดือนคือสองครั้ง นะหลังจากนี้สิบห้าวันเนี่ยเขาต้องไป